พี่น้อง มื้อนี้มาหลังเวทีสาวน้อยนึกที่แรกนึกว่าอุปทานหมู่ตอนนี้เวลา เพิ่ง6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งคนเต็มล้านหน้าเวทีแล้วงงมากหมอลำท่านแต่งหน้าอยู่หมอลำแต่งหน้าบ่ทันแล้วก็เลยเขามาหลังเวทีเขามาหาผู้ใดมาเบิง ไอ้ดีเป็นครับไอ้โจ ไอ้โจน้องอยากถามไอ้โจว่า
ครับ
เห็นพรสวรรค์เอียของน้องอุ๋งอิงเพราะว่า การเลือกนางเอกคนงามๆการเลือกหมอลำเนี่ยเขาจะเลือกคนงามๆคนแบบว่าจะสีมาเลย perfect อุ๋งอิงคือน้องยังเป็นเด็กด้วยหลายๆอย่างเป็นอย่างคือต้องเลือกอุ๋งอิง
แต่ตอนนี้น้องไม่ใช่นางเอกเนี่ย
ไม่แต่ทำไมถึงว่าทำไมปั้นน้องจนน้องดังขนาดนี้แหมความหมาย
น้อง ผมสิพูดอยู่ตลอดว่ามันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเหตุให้ผมต้องทำไมต้องผลักดันคนนี้
เออนั่นแหละความหมายเป็นอย่าง
สิ่งที่มองไม่เห็น
นั่นแหละความหมายกันเลยอ่ะ คือน้องยังเป็นเด็กน้อยเลย
ภายใน10 กว่าวันสามารถที่สร้างชื่อเสียงได้ สร้างชื่อเสียงแล้วก็หลายคนงงเลยจังหยกลูกยีก็เคยสัมภาษณ์ยกลูกยีนี่คือผู้จัดการไพพงศธรเขาก็พูดถึงว่า
อ่าฮะ ครับ
คือมหัศจรรย์เล่ากับว่าอาจารย์โชคจังซี่โชคศิลลักษณ์คนที่แต่งหลายๆเพลงดังให้หลายๆเพลงก็ขึ้นว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกัน ผมก็มองว่าสิ่งที่มองบ่เห็นแต่ว่ามันก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่การกระทำของเขาคือเขา ภายใน10 กว่าวันภายใน10 กว่าวันที่รับอุ๋งอิงเข้ามาเนี่ยแล้วก็อายแทบไปรับไปนอนในการทางคิดคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ และแล้วก็มาถึงวันนี้ได้ก็
แล้วเมื่อนี่เพิ่งทุ่มหนึ่งคนเต็มร้านเลยจังไหนพอดี
ต้องพิสูจน์ด้วยสายตาเจ้าของครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนี่แหละครับคือบางครั้งที่เขาคิดว่าอยากจูงมือมาเมือง
เป็น
นะครับอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเจ้าของบางครั้งอาจจะเหมือนเราว่าอวยกันเอง
แมนแมนแมน
ปั่นกันเอง
แต่พ่ออีหลีพ่อบ่แต่เมื่อนั้นไปเบิ่งอยู่บางพี่
ครับ
พ่ออุงอิงลงคนกระยางออกเป็นล็อตเป็นล็อต
ก็เหมือนวันนั้น
งงไปงง
ก็สถิติที่ว่าทุบสถิติหมอชิด2อ่ะ
อ่ะฮะ
ปกติ 3,000 กว่าคือเขาบ่ได้แล้ว
อ่ะฮะ
แน่นแล้วแต่ว่าสาวน้อยวันนั้น 5,000 นิดๆที่ลงคลิปยืนยันจากผู้จัดว่า 5,000 กว่าทุบสถิติของสนามหมอชิด แล้วตอนนี้ยังไม่มีใครถึงขนาดนั้นแล้วก็นะครับ คนที่เขามาเมืองทำไมได้ถึง 5,000 ท่านไอ้บ่ไปไอ้กับบ่แม่นความจริง
อ่ะฮะ
มันไม่ใช่มันจะได้ไง 3,000 นี่ก็แน่นแล้วหมอชิด 2 แต่ว่ามันเกิดจากอย่างคือได้
แมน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 สนามมันหน่อย
มันมี FC ของอุ๋งอิงที่มาจากต่างจังหวัด
โดยเฉพาะเลย
แมนครับพ่ออุ๋งอิงลง เขาเจ้าก็ออกไปหลังจากนั้น
วัยรุ่นกับเขามา
4-5 ทุ่มก็เป็นเวลาของ
แมนแมนแมน
พี่น้องสาวประเภท2เกย์กระเทยพี่น้องเขากับแต่บึ้มๆมากป่ะ
แต่ว่ามือนี้ได้ขยายสังกะสีแน่นอน
เนี่ย ตอนนี้นะครับภาพไทยแต่5 โมงกว่า600 กว่าใบ
ปาด
บัตร600 กว่าใบ5 โมงกว่า5 โมงครึ่งไปหา6 โมง600นะครับแล้วตอนนี้พันกว่าพันกว่านี่ของตอน6 โมงกว่าเนี่ยกำนันแกะ นะครับกำนันแม่ครับ กำนันแกะถักไล่มาแล้วตอนนี้ คือน้องคือไปเมืองแล้วครับหนาฮัน
เต็ม เต็มแล้ว
บ่เหลือแล้วครับทุ่มกว่าตอนนี้ทุ่มนิดๆครับทุ่ม10 กว่านาทีเอง
ทุ่ม10 กว่านาที
ครับ
คือหมอลำบ่ทันแต่งหน้าจะคนหันไปเบิง
มันแน่นตั้งแต่ 6 โมงแล้วครับ
งง
นี่ครับอยากให้มาเมือง
นึกว่าการเทื่อแรกนึกว่าอุปทานหมู่พอมาเห็นอีหลีเออของเพิ่นอีหลีเว้ยของเพิ่นแน่อีหลี
มันบ่แม่นหุ่นยนต์นี่หนุ่มโจบ่ซานมันไปซื้อหุ่นยนต์มาไต่นั่งไว้นั่งให้คนถ่ายรูปเด้
แล้วคนเข้ามาช่วงนี้คือ ทุกคนถือโทรศัพท์เบิร์ดทุกคน หาถ่ายรูปตอน blocking เบิร์ดทุกคน
เอากลับเมืองติล่ะ
คือเลิศแท้ เออคือเลิศแท้ เลิศแห้งเด้อพี่น้อง
ก็ยังว่าคือสาวน้อยอาจบ่ได้เป็นหมอลำที่ โชว์เลิศบ่อลังการบ่หมอลำอลังการที่สุดแต่ว่าคือมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากระแสใน YouTube Social และก็ความฮักของแฟนๆที่มอบให้ในตอนนี้
แต่ว่าไฟสาวหน่อยงามแห้งเบิ่งมาจากข้างลมไฟของสาวหน่อยงามแห้งคือ
แม่นบ่ ปีหน้าจัดเต็มกว่านี้ทุกระบบ
เต็มกว่านี้อีกติ
อยากได้แดนเซอร์120 คน
ปาโถ
ปีหน้าเป็นปีที่ผมตั้งใจเฮ็ดวงโดยที่แบบว่าหลังจากโควิดไงแล้วปีนี้ผมก็บอกแล้วคือเรารู้อยู่ว่าอะไรคือเราควรปรับอะไร
เออฮะ
แต่ว่าคือประคองให้มันจบฤดูกาล
ปีหน้าเอาเลิศก็หนีแน่นอน
เลิศก็นี่แน่นอนอยากให้น้องบีทมาวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดโดยปกติที่ผ่านมาเคยติดตามน้องบีทแต่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียด
ฝากไว้เด้อ FC สาวน้อยเพิ่นบ่ได้สร้างเด้อเพิ่นบ่ได้สร้างข่อยเด้อ
บ่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้เครียด แม้เราสิพักอีเลิศเลิศนั่นเลิศนี่ยังกับบ่ได้มีเกี่ยวบ่ได้เครียดบ่ได้หยังทั้งสิ้น
เออวะ โอเคเนาะไอ้โจเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีเพราะเดี๋ยวจะไปเบิ่งหน้าเวทีต่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวสิพาคนหลายแห้งพี่น้อง
หลายอีหลีครับ เบิงเบิง โอ้โห ยังไม่ได้เปิดวงนะครับพี่น้องคนเต็มอีหลี ต้องขยายสังกะสีแล้ววันนี้
อันนี้แค่สอบด้วยเนี่ย
แมน
อันนี้แค่สอบด้วย เนี่ย
check sound ครับ
คนหลายของนางอีหลี
คนเยอะจริง ๆ
กูงงมากกูงงเลยว่าคนเต็มร้านเนี่ย ยังบ่พออันนี้ตอนนี้
กี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
เพิ่ง1 ทุ่มนะพี่น้อง1 ทุ่มตรงคนเต็มสังกะสีเอาอีหลี เต็มของแถว โอ้โห
คนคือหลายแท้อะ ฮะ